สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger ของ Facebook นะคะ คลิปนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนเสียง Messenger ของ Facebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงข้อความหรือว่าเสียงการโทรเข้าอะค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Messenger นะคะ อยู่ที่หน้าหลักของ Messenger ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ การแจ้งเตือนและเสียงให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ อ่า เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เสียงแจ้งเตือนค่ะ อันนี้จะเป็นเสียงแจ้งเตือนของ Messenger เวลาที่มีคนส่งข้อความมาหาเราค่ะ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปนะคะ มาถึงตรงนี้ระบบเขาก็จะมีเสียงต่างๆให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการเสียงแบบไหนค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาไล่เช็คได้นะคะ ว่าเราต้องการเปลี่ยนเสียงแบบไหนค่ะ เมื่อเราได้เสียงที่ต้องการแล้วใช่ไหมคะ ก็ติ๊กเสียงอันนั้น เดี๋ยวปุ้ยจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็แบ็กออกไปเลยค่ะ จะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เสียงแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่เราเลือกอะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเสียงเรียกเข้านะคะ อันนี้จะเป็นเสียงเรียกเข้าของการที่มีคนอื่นโทรมาหาเราอะค่ะ ลองคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ให้เรามาเลือกตามเสียงต่างๆนะคะ ที่ระบบเขามีให้ ถ้าถ้าเราโอเคแล้ว ถ้าเราโอเคแล้วก็แบ็กออกไปนะคะ อ่า เสียงเขาก็จะเปลี่ยนให้เราใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือน แล้วก็เสียงเรียกเข้า Messenger Facebook เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าของ Messenger นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ